แต่
กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อพี่น้อง FC ทุกท่านวันนี้มาพบมาพอกับส่อง
อ่าเห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว
แม่ขิงคำบ้านนาให้ละบ่
โอ้ยบ้า
โอ้ยใจหายเบิดก็ได้ว่าบ่ได้เอาไป
ตกใจเบิด ยังน่ะ
อ่าเขาจะให้ยัง
ไหนกันหน้า
บ่
ไปไทยอีกหนึ่งซะ
เศร้าเอาหยัง
จะเกิดจะมีบ่ได้
มาเฮือนนางคำพี่น้อง
มาหอดตกใจเบิดเนาะพี่น้องมาไปเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเสื้อผ้าไปเบิ่ง
ตกใจอิหยังมีเสื้อผ้าอิหยัง
ใช่ก็เห็นแต่กางเกงในมันน่ะแหล้ว
โอ้ไปเห็ดสวนผักสวนผัก
ในใส่
นางเห็ดสวนผักผู้
ผ้าอืมผักครับบ่มีบ่ทันมีผักบ่เออ
อ๋อ โอ้นางกำลังเริ่มเห็ดสวนผักพี่น้องมาใจไปแล้วมีเสื้อผ้าอีก
อากาศดี ฝนตกเมื่อคืนพี่น้องเอ้ยเมื่อเช้านี่ก็ตกอีก
เนาะ
ตกแห้งเติบได้ก็มื้อนี้ก็ขึ้นมืดมื้อเลยขึ้นจากน้องปลาก็ริ้วมาหานางคำพี่น้องมาบอกข่าวดีนางคำมาเพราะว่ากว่ากระเป๋าเงินเสียว่าซั่น เป็นลือบ่นอนเขารั่วเขารั่วอยู่เลยบ่เห็นบ่
ดังยาวเนาะพื้นเพิ่นหมายเอามาตัด
โอ้ยไม่กุ้ง
ไม่กุ้งกระดังได้
ดังน่ะบ่ได้แต่เห็ดเต้าน่ะได้ ดังสดๆน่ะมันควัน มันบ่ลูก
เออก็นั่นแหละเขาก็เห็นเตามัน
บ่ ไว้เห็ดเตาเนาะ
ตัวบ่มี
เออ แน่ไฟสปันเต้าให้มึงนะครับเออลูกนอนบ่ไปปั่น
โอ้ย เนี่ยพี่น้องนางก็เห็ดเตาพี่น้องเห็ดเตาดังพระทาน
เอ้ยจะอืม
งานเป็น
มาบอกข่าวดีนางเนาะ
อืม
เอาดี
ข่าวดีเรื่องร้านนางหั้นแหละ
อืมสิวกูน่ะปืนเด้
ท้องท้องหยุบไปได้คำเออ
แสดงว่านั่งติดตามอยู่
เห็นคลิปหาว่ามีเฟซมีเฟซบุ๊กเฟซบิ๊ก
เฮ้ยมึงเบิ่งด้วย มันสิเศร้าให้กูด้วยนี่กูเป็นอันนี้
เอ้าอะไรมันจะเป็นยัง
คือดำอื้ออย่าบีบมันเจ็บ
มันเจ็บบ่
เจ็บ บีบก็เจ็บตัว
ตานางยังเบิ่งเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งเด้อ
ยังบ่เศร้าอยู่
ตาเจสายพี่น้อง
มันซ้ำอยู่
บ่
เอ้ยมันเศร้า
มันเศร้าแล้ว
คือดำคือหมึกอยู่
แน่มากกับเวน
เอ้าก็เฮาอันนั้นเด้
สวัสดีพี่น้อง
เฮาอันแบบว่าเพื่อมันสิเศร้าเนาะ
อืม
แม่นไปอธิษฐานไปพักขึ้นให้
ไป
เอาติดตามยัง
เพิ่นไปอธิษฐานอยู่อัน พระเจ้าเพิ่นได้แต่คนเสือเนาะพี่น้องเนาะตัวเนาะสบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
เลือดกูได้ไปทางมัน
สบายดีป่าลุง
ฮะ เลือดกูได้ จะใช้เลือดผู้ใดไม่สติ
สบายดีป่าลุงไงไว้โอ้ย
ติ๊กบ่
สติ๊กเขาเด็กหน่อยทานะก็สิ
บ่สบายดีป้าบ่ซื้อขนมมาฝากได้ปะเนี่ย
ขึ้นขึ้นขึ้น
ทำไมไปเรื่อง
เออ
เออมันตลาดเด้อ
ขึ้น
เป็นจั่งใดคำ
เจ็บตีน
พากูโปกใจเลยี
สบายด พี่น้อง
พากูโปก
อย่างอยู่
ป้ามึงคือเห็ดนะนี่คำ
มันผูอะนะ
แล้วบังโนกเฮ้ยแล้วบังโนอ่ะนะเด้อแล้วบังโนกแก่
ก็เมียนกระสอบข้าวสารแล้วท่านเนี่ยปะ
เป็นหยังมันสะ
เฮ้ยมันกระสอบขาด เดี๋ยวถ่ายใช้การกระต่าย
เออ งิ้วยังคือมาไง่ง่องไปปุ๊
พอถิ่มกกยาลง
ฮะ
ไฟมาเหี่ยว
อีน้อยๆโดนปลูก
ไพ่ไม่งิ้ว
ไฟมาเหี่ยวในเฮือนรถไทย
โอ้ยดีแต่มันบ่ไหม
ไผเห็ดนะอีก
มือเฮาเห็ดเต้าหั่นเด้
เฮือน
ไผเห็ดใหม่
วันนี้เต้าเฮาก็ลุเรือน้อยหนึ่งเด่น
พอ
ขี่กอกยาพอมึงบ่
เรือกระสอบหนึ่งกับน้อยเต้าเฮา
อืม
ใครแต่บ่ใหม่เฮือนเนาะ
ลุ
เกลือเฮ้ยห้องอยู่ไหมเฮือนรถไทย
อันเด้นั้นในตาราง
ป้าพี่น้อง
ไม่ลูกพระพะนี่
เออไปกระสอบเหนียว
เลยได้ได้แหละไปโยโจรกระสอบลงรถบ่
เอ้ย ป้าผูกแข้งผูกขาไว้บ่ลูก
อีปอสีน้ำไปใส่
หืม
อืม
อืม
เฮ้อ
สบายดีพี่น้อง
ผูกแข้งผูกขาลูกบ่ลูก
อืม
เป็น
ไพ่ไหมเฮือนว่ะไพ่ไหมอัน
ไปทางรถไทย
ถ้าแม่นั้นพ้องบ่อยู่นะญาติเนาะ
ไปห้าไปนอนบ่เหมือนนะเฮาปั่นเฮาปั่นเตาเมื่อยตีตีหนึ่ง
กลางคืนหรือกลางเว้น
อุ้ย
ป้ากลางคืน
ขี่กอกยา
เออ
บ่
เพิ่นไปเยี่ยง
เหยียบน้องซะ
อีพ่อน่ะเลาะหาแทงกบแถวหนอง
เหยียบน้องซะเว้ย
แน่มาเห็น
เออ
จะแม่นสะ
โอ้ยเกือบมัวไม่เฮือนอยู่เนาะคำ
ไพ่ไพ่ใหม่เฮือนน้องนางคำพี่น้องเอ้ย บักโน่ถอดส่งน้อง
ป้าเท่า
ไพ่ใหม่เฮือนลูกผาผะถ้าแม่นั้นมีแต่นางคำน่ะไหมค่ะ
อืมเฮาเฮา
สิบ่มี
เฮาปั่นเต้าได้มื้อนะเฮาเมื่อยเฮาก็เต้าเฮาก็รู้จนไปเกือบเกือบสิเป็นสิบ่ได้ดัง
เอ่อพ่อเพิ่นน่ะสิบ่มีเฮือนอยู่เนาะค่ะมันใหม่นี่
อ่าก็สิได้มาอยู่พี่แหล้วโพดโพพี่น้องเอ้ย
มาปะหากระเป๋าเงินหลักล้านหลักล้านอยู่พี่น้อง
สูบบุหรี่ สูบยาสูบบ่
ดูหมู่เพิ่น
ไพ่กอกไพ่
มื้อนะ
ไพ่กอกยา
มื้อนะเพิ่นชวนเขามาสอน
ชวนหมู่
ชวนไอ้ตาอ้อยให้เด้มาสอน
อืม
อ่า
เฮาว่าจะพาเขามาเฮ็ดหยัง
อืม
เพิ่นก็แบ่งกุ้งเขาเป็นห่วงเจ้า
หึ
ยันบ่มีไปหากินให้เจ้าเอาไปกุ้งนี่คือสิแบ่งให้บ่
ผู้บ่าวผู้บ่าวบ่เว้าใส่มึงน่ะ
อืม
โอ้ยมนทา
เออเว้าผู้บ่าวโลดเออผู้ผู้บ่าวพวกเขาเออเออว่าได้นี่โลดเออ
เออเพิ่น เออ บ้านเจ้าบ่อันอีตาน่ะ
อ่า อืมแม่น
พอนางมัดนางวันเพิ่นมาอุ้มลูกเฮาเพิ่นน่ะตีคิ้วสิเหี้ย
อืม เนี่ยแหละ
เออ ว้าวนะ
เออ
ป้า
เพิ่นมาวัน
การดี
ผัวเขาได้ครับไม่แล้วเขามาขาเลย
ผัวเขาได้
บ่เขาแล้วเป็นหมูอีพอแล้วมาแหวอีพอ
แล้วสวัสดีป้าลุง
อืม
แล้ว
ห้อยโน่นั่งดีๆไปโน่
ยินบ่พี่น้อง
จะหน่อยห้ำตัวออกนะโน่
นางเสน่ห์แรงเด้อบ่จักผู้อันสิหานกุ้งมาให้กินบ่จักผู้สิมาเอาลูกให้สองคนสามคน
พอเพิ่นมาแหวอีพอเขาบ่มีพอเขาก็บ่มาแหว
เออ เออเว้พะนั้นเห็นลูกสาวมันมาอุ้มหลานอีกว่า
อืมตีคิวใส่โฮมไม่ห่างลูกซอง
ตีคิ้วใส่อย่างเยือก โน่มึงไปเห็นยังแต่ข่าวสารนะโน่
กระสอบยืด
เสือเอาให้น้องว่าเอามาหนุ่งเชยนะ
ดู
ตอนนี้บอกพอดีเนาะมันแค้นน้องแค้นยาวกว่าเนาะ
อยู่ผูกแขน
อ่าคือกันนะ
ผูกไว้อย่าบังโน่แกะมันแกะได้อยังบ่
โอ้มึงในครับในมันเอานมหวดน้องนะครับ
โน่โน่เฮ็ดหยังอะนะเฮ็ด
ตีมันไหม
นมเพิ่นเองตอนนี้นมกามะลินี่เขาส่งให้เพิ่น
ช่องได้นี่ ช่องได้ช่องนี่ ช่องได้นี่ช่องได้นี่
เออนมเพิ่นบ่เออสมเพิ่นยังอ้างพี่น้องเพิ่นมาจับอ้างเฮ้ย
เออนมเพิ่น นมกามะลิ ขวดบ้องสิบเอ็ดพันชื่อให้เพิ่นเพิ่นจะบ่ยะนมเนาะ
เด้นะเห็นบ่มันแกะได้เห็นบ่
เออ
นะนี่นะ
ถอดนะมันพอดีระวังเด้อ
เด้ จะเรียบร้อยนะได้เลยเด้มันแกะนะ
ไปบ่
ว่า
แต่ไปตกปูได้บัดนี้นะ
ในแก่น้องก็เป็น
นี่ฮะ เว่าตามที่เขาแม่นเอานำตีคัดไว้เนาะ
ตีแล้วดึกๆกลางคืนพอมาหมั่งออกปังปังปัง
ว้า
เป็นหยังเป็นหยัง
ตีแล้ว ตีแต่พอมาหมั่ง
โอ้ โหเสื้อผ้านี่อุปกรณ์ทุกคืนเนาะ
เออเสื้อผ้า
เกิดบ่มีเฮือนอยู่
บ่มีเงินอยู่พี่น้อง
เสื้อผ้าค่ะถิ่มแล้วอะนะท่านได้เก็บจูด
มาพี่มา มาพี่ไว้มาพี่ไว้มาพี่
งิ้วกองจะชื่นนี่เนาะ
ให้ตะนุมัน
ตัวโน่ได้นี่
ใช่
ตะนุ
พี่ไม่อยู่น้ำป้าพี่จะเห็นตัวโน่ถ้าอยากเห็นตัวโน่
ใครโทรมานะ
มันสมาเอา
อืม มีคนโทรมา
อะไรอืม
เสียง
กลับสบายดีป้าลุงอ่ะสบายดีป้าลุงถ้าจะออกกล้องนะป้านะ
อ่ะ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 สบีไปลุงยกมือ
สบายดีป้าลุง
พักก่อน ยกก่อน
ทำไรปะลุง
ยก
โดยไพ่น่ะ
นะฮะ
ตะ
ลงมา
นุ
บอกตัวโน่
พังพังโตโน่ขอกินนมแหน่ปะลุงว้าวว้าว
คือคือในบาลุง
ว่าดีๆว่าม้วนๆ
โอ ย
อย่าอมปาก
ป้าลุง
ปะลุง
อันโตโน่ขอกินขนมแน่สิ
มากินขนมนะ
ขนมกับนมสิ
เดี๋ยว
ขนมขนม
ไม่ไหว
โตโน่หิว
เตียวหิว
ขอบใจล่วงหน้าเด้อป้าลุง
พอได้ไหมขอบใจป้าลุงน้องหนาเด้อ
ทำไรปะลุงละ
ยังไม่ถาม
เฮ้
โดย ปัญญาพี่นะสั่ง
ย
ยัง
ได้
ปานนกแก้ว
ไพ่นี่ไพ่นี่
เตียวนุ
โตโน่คนไง
คน
เตียว
คนหล่อ
นุ
คนหล่อปะ
อะไร ได้
ขนม
คนหล่อบู๊
หืม เขาแก้เชือกแล้วบ่เขาแก้เชือกให้แล้ว
เนาะ อยากบอกขนมนะ
อ้าวไม่
หืม
ขนม
ยุ่งกัน
แก้เชือกให้
บอกปลาลุง
นะผากนะซู
แล้ว
ฝากมาให้ต้นโนกินหน่อยเด้อ
หมุนเดียด
พอ ให้ตะนุ
ช่องมันเด้อ
หมุนเดียดเข้าไป
มากินให้ในเด้อ
ปลาลุงฝากมาให้ต้นโนกินหน่อยเด้อ
เฮ็ดหยังกินขำ
ฝากบอกให้
ฮะ
กินตำข้าวปุ้น
มาให้กิน
ไป
ครับ
ในเด้อตะนุ
เมื่อน้ำไป มาบ่
อืมคือได้ข้าวผัด
โดย
มามา
ผัดเอาเอง
ฝากมาให้กินแน่
มาไว้
โดยฝาก
ผัดเอาเอง
มามากันจิเมื่อน่ะไปไป
มาให้กินแหน
บ่ใส่บ่ได้
่
มามา
ใส่ผัก
อ่า
มามากันจิเมื่อน่ะมา
นี่พี่น้องเพิ่นคันเห็นกล้องแล้วเพิ่นคันแม่กินข้าวมาเสร็จแล้วเพิ่นอยากเว้า
ขมอมมานะ วะวะวะ
ยังย่างอยู่บ่อืม
นำ
อืม
ปลานี่ก็ยัง
เศร้าหรอวะ
ออกกล้องน้ำป้า
ย่างอยู่
เมียบ่ใจ
ปวดพุงน้ำปลา
ฮะบาง
ไปเกิบก็บ่ได้เว้นบ่ดิ
อย่าออกกล้องน้ำป้าว่ายิ้มหวานยิ้มหวาน
คัน คันได้ทับตีน
มันกระตกตายปลาเมีย
น่า โอ้ตายแห่งดี
อาจาอาจริงจริง
ยิ้มหวาน เห็นดูเห็นปลาลุงมึงนะ
เออ ก็ช่างนะคือ
น่านะ
มึงเนี่ยเฮ้ย
อ่า
มาว่าสิบ่มีเรื่องมามันว่าฮึไผไหมเฮือนว่าซั่น
น่า
ไพ่ก็เกือบไหมเฮือน
แล้วก็หัวคะไดก็ทับตีนเนาะ
ลูกผะผะ อืมเขาก็ได้กระถางตีน
ให้ตะนุอะไร
ถ้าแม่นพ่อนางบ่เฮียงเลยเนี่ยไหมเนาะคำ
ตะนุเนี่ย
เออ
บ่เรือซะ
โอ้ย
พอดีแล้วมันเสีใหม่
ตะนุ มันโดนใช้ประกัน
ไปทั่วประเทศบ้านโดนแล้วมันสายไฟเด้
นี่บ่
จะหนูจะน
อ๋อ
วันนี้แล้วมันจะมาสอดลังนี่อีกมันไหมลังน่ะนะไฟนะ
ประกัน จะ
มันต่อกันได้ไฟฟ้า
หนู
ไพ่ลูกคนเล่นนางสิหูเมื่อ
ได้
อืม
หา
เสียง
เฮา
เงิน
ไพ่พอแล้ว
เฮานี่เฮาก็นอนบ่ได้รับเฮาจูพื้นใช้เตาเฮา
นี่นะมันบอกเฮ้ย อันเออรถไทยอยู่นอกบ่เออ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 
เฮาจูพื้นใช้เตาเฮา
อืม
รถไถของอันน่ะเฮาซื้อก็พอโตโน่ทางรถไถ
จะหนึ่งให้ไหนจะหนึ่ง
ทางรถไฟใหม่อยู่
บ่ได้หมายหมายแต่งิ้ว
นะ
เออใหม่เครื่องเครื่องคล้องก่อนหลังจากนั้นมันก็สิล่ามแล้วเนาะค่ะมันถึง
อือหือ
อืม
อืมเจะเป็นซะ
พอโตโน่อะไรทางรถไถนะ
อืมอันมานะมึงบอกพอมึงด้วยว่าอันละว่านางจอยได้ลูกนะ
อืม
บ่ถ้าว่าบ่อยากบ่อยากไป
มันหลับไปแล้ว
เยอะอันบ่ยังคือบ่ไปส่องหน้าร้านไหนบ่
อื
อืม
ม
เพิ่นว่าบัดนี้บ่โอเคเพิ่นน่ะบ่ได้ค่อยได้ไปดอกเพิ่นน่ะโอเคเพิ่นน่ะ
อืมอืม อืม
บอกข่าวดีนางนะก็ดีใจเนาะแม่มันก็เป็นแนวนั้นเด้ลูกก็ท้องหยบเลย
อยู่ว่าหยบแล้ว
ร้านนะ
เพิ่นไปฉีดยาอันวิตามินนะเห็นเบงกันจักหน่อยได้แล้วถามมันว่ากินข้าวแซ่บแน่ว่าซั่นอืม
พี่น้องว่าเอาเงินให้ให้นางแน่บอกกันผัวนางอะนะเวลาได้เงินเลยให้นางถือแน่นางสิได้ไปฉีดยาอหย่างนั้นเด้
ๆโอ๊ย
แต่พัวป้าไปคือเก่า
เออ
ทุกอย่างอะเว่าง่ายๆนะเออเบิ่ง
ของนางขี่รถก็บ่เป็นเฮ้ย
ผัวนางเนี่ยบ่บ่แม่นว่าเบิ่งหน้าพี่น้องผัวนางคือสินิสัยดีเนาะ
ขี่รถบ่เป็น FC มาถามเนี่ยมาถามไปถามว่าเขาตี
เบิ่งเขาเป็นตาสิบ่เป็นตาถือแพงกันหั้นนะ
ซุมเจ้า ซุมตัวก็ตีกันอยู่บ่ผิดกันอยู่บ่ ไปถามเขา
บ่เขาว่า
บ่ผิดเลย
อืม
เขาบ่ผิด
เออ
อือ
เอาก็เอาเอาก่อนเฮาอีกเลยเอาเลย
อืม
อือ
ซื้อของน้ำเฮาได้หาอันพันหนึ่งซื้อของได้น้องเอาก่อน
เออเอาน้องก่อนเอื้อยเอา
เออ
ตอนเราก็มีคือกันผู้บ่าวอุดมไส้แต่เฮาก็บ่มัก
อันพัวก่อนเอื้อย
อา
น่าเนื้อฝึกก็ยิ้มอารมณ์ดีแต่ว่า
เขาว่าอันอ้าวนางคืออั่นคือดีแท้ว่ะที่ถามบ่แม่นหยังตัวเองดอกพี่น้องเอ้ยบ่ได้หาเรื่องใส่หมู่ดอกเนาะ
แม่น
ตัวเองก็ยังเคยผิดเคยเถียงเบิ่งเขาแล้วถือคอกันแอ้มๆ
เพิ่นว่ามื้อนะ มื้อนะเพิ่นมาขายกับปู
ไผ
เจเทียงไต
อา
มาขายกับปูเฮาว่ากับปูน่ะยังมึงดูเฮาว่าสิบพันแปดตัวบ่ซื้อดอกเฮาว่า
กระปูหยัง
เออ
ปูคาย
กับปูขาย
โอ้ย
อาอ๋อ
เจ๊เที่ยงนั่นนะ
เออเจเทียงนั่นแหละ
อืมคือว่าอันพัวมันกลับมาบ่
อื้อฮือ
ผัวมาส่วนไปกรุงเทพอยากให้แม่เลี้ยงลูกให้แม่บ่เลี้ยง
อืม อืม
เนี่ยสภาพอะไรอย่างนี้
เพิ่นอยู่นั่นนะสะพัวเขากลับขึ้นมา
อย่างนี้ไปกรุงเทพแล้วเพิ่นก็อยู่เฮือนหลังน้อยเนาะเขาก็อยู่เฮือนหลังใหญ่กับพ่อแม่มัน
อืม ว่าเพิ่นพัวเก่านางคำเด้อพี่น้อง
ปล่อยพัง
คือได้ยินบาวบอยมาถ่ายคลิปประสานผู้บ่าวนะเต็มตารางนางคำเผือบๆประสาน
อืม
ก็มาด้วยใหม่เด้มือนะ
อืม
คอยมีแต่ฝุ่นหน้าตาย
อ่า
ดีๆนะ
เออ
ว้า
เออ
เฮ็ดให้นางคำอดใจบ่ได้พี่น้องอีหยังกันเนาะ
สุเพิ่นนั่นแหละสุเพิ่นนั่นแหละอ่านกินสุเพิ่นนั่นแหละ
ฮะ เออ ซุเพิ่นเผาพี่น้องซุเพิ่นน่ะอ่านกินข้าวอะจ้ะเรื่องของเรื่อง
ผู้บ่าวนะ
สุเพิ่นนั่นแหละถามนั่นน่ะนั่นนี่อันหัวหัวหน้าเลยถามอ้ายนี่จะมีเมียหรือเปล่าเมียแล้วมันถงมักใหญ่
อืม เออ
เออหัวหน้าน่ะอ่านกินเขา
หัวหน้านั่น
โอ้ยนี่เนาะนะชมดูมันเฮ็ดซะ
เช้าอันนั้นเด้เช้าเอื้อยนั่น
เออเจ้าเอื้อยอ่านกินข้าวพู้
มันดูใจมันเฮ็ดซะนะ
อืมเป็นจะสร้างเนาะ
จะค่อยอ่านบ่อ่านแล้วเนาะตัวเองก็เห็นสายตาเขาแนมเนาะตาเป็นมันบูคือกัน
มึงในพี่น้องดูดนมอะไรไปแล้ว พอๆกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าเขากลับเข้ามาสบายดีพี่น้องสบายดีป้าลุง
เดี๋ยวเราสิด่าเดี๋ยวเราเห็นคลิป
สบายดีป้าลุง
บ๊ายบายป้าดุง
พอๆกันคลิปหน้าเด้อ
พากันกินมาเด้อ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
นี่มาไม่เท่า
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ปิดไวไฟกันถึงอ่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย